สวัสดีจ้ากำลังจะอาบน้ำ cleansing ปากเรียบร้อยแล้วนะกำลังจะ cleansing หน้าละ อุ๊ย เห็นปากแบบข้างบนบางข้างล่างหนานะ แล้วนึกได้ว่าเอออยากเพิ่มเนื้อปากหน่อย แล้วมันมีวิธีนวด อันเนี้ยเผื่อจะมาแชร์ให้เพื่อนๆ ก็เลยเอออยากนั่งนวดปากก่อนแล้วค่อยไป cleansing อาบน้ำก็เลยเอ้ยมาทำคลิปดีกว่านะ ก็อย่างน้อยท่อนท่อนนี้ก็สวยก่อนนะ <laughs> แล้วก็เปลือยท่อนนี้นิดนึง เพื่อที่จะมานวดนวดตรงนี้ก็โอเค มั่นใจกว่านะจ๊ะ ก็เลยอ่ะทำคลิปเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำเริ่มกันเลยดีกว่านะ ไม่พูดมาก เพราะว่าอยากมีปากที่สวยและอิ่มเอิบกันอยู่แล้วนะจ๊ะ รีบเลยนะ ตอนแรกนะคะ อย่างที่บอกก่อนที่เราจะลงการนวดอะไรก็ตามแต่อย่าให้มันแห้ง เนื้อบริเวณที่เราจะนวดเนี่ย แห้งไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะยิ่งมีริ้วรอยเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ลงน้ำมันหรือลงครีมนวดไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่เราจะลงน้ำมันหรือลงครีมนวดนะ แนะนำเพิ่มสักนิดนึง ปากเราเนี่ยก็คือผิวนะ แล้วข้างล่างผิวตรงเนี้ยก็มีเซลล์มีอะไรเยอะแยะเลยนะคะ เติมอาหารให้เขาก่อนละกันนะ เติมด้วยอะไรจ๊ะ โทนเนอร์กุหลาบจ้ะนะ โทนเนอร์กุหลาบ พอชุ่มๆสำลีนะคะ แปะเข้าไปที่ปากเลยจ้ะ อืม กลิ่นกุหลาบก็หอม นอกจากเราจะได้อาหารผิวแล้วนะ เรายังได้กลิ่นด้วย ขับรถกลับมาเหนื่อยๆเงี้ย โอ้โห ชื่นใจอ่ะ โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วปั๊บ ลงน้ำมันนวดได้เลยนะ ถ้าสำลีติดปากอะไรก็เอาออกก่อนนะจ๊ะ อ่ะ ของเอเอใช้โจโจบานะ แต่ว่าใครมีน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าว ใครมีน้ำมันมะกอก น้ำมันมะกอก แล้วแต่เลยจ้ะ ใครมีครีมอะไรก็อ่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้เอาโจโจบาออยล์นะจ๊ะ ลงไป เสร็จปุ๊บนะ วิธีนวดนะคะ นิ้วชี้นะ คลึงคลึงไปก่อน คลึงคลึงบริเวณริมฝีปากเราเนี่ย คลึงคลึงให้เลือดน้ำเหลืองของเหลวที่อยู่เซลล์ผิวเราที่อยู่ใต้ริมฝีปากเราเนี่ย มีการแบบถูกปลุกกระตุ้นสักนิดนึงนะจ๊ะ ให้เขารู้ตัวสักนิดนึง เฮ้ย ฉันนวดกำลังจะนวดอยู่นะ จะกระตุ้นให้พวกเธอทำงานได้ดีขึ้นนะ เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น เซลล์ต่างๆนะ ได้ออกกำลังกายนะ นวดไป เนี่ย นวด สักสิบรอบเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยนับไปอ่ะตีต่างว่าครบสิบนี่ก็เหมือนกัน หนึ่ง สองเนี่ย นวดอ่ะตีต่างว่าครบสิบนะจากนั้นทำไงต่อ กระตุ้นเขาเรียบร้อยแล้วนะ ตีน้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรในปากเราเรียบร้อยแล้วนะของเหลวในปากเราเรียบร้อยเซลล์เราเรียบร้อยนะรูดเข้ามา อืม อืม รูดสักสิบรอบ ยี่สิบรอบก็ได้แล้วแต่เลย ใครอยากปากอิ่มๆจะเจอสวยๆนะคะ รูดเยอะๆนวดได้ทุกวันนะ แต่เอ๋เนี่ยเน้นปากบนปากล่างไม่เท่าไหร่ปากล่างมีเนื้ออยู่เนี่ยอยากได้ปากบนอยากให้เนื้อมันเพิ่มขึ้นนะ เอ๋ก็จะเน้นปากบน เน้นหนีบเอาเนื้อให้มันมาอยู่ตรงปากบนเนี่ย รูดมา ให้มันครบสิบนะ ยี่สิบก็ได้แล้วแต่ อ่ะ ตีต่างว่าครบแล้ว ปุ๊บนะใช้นิ้วงี้ล็อกเอาที่นี่นิ้วโป้งล็อก นิ้วชี้รูด รูดจากมุมปากด้านหนึ่ง ไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็นับนะคะ รูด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 รีดเนื้อรีดไขมันรีดอะไรให้มาอยู่ตรงริมฝีปากเราเนี่ย หนึ่ง ไปกลับนับหนึ่งนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ อีกแค่สาธิตที่ดูคร่าวๆก็เอาแค่สิบก่อนนะ วิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปนะจ๊ะ อืม เสร็จแล้วปุ๊บ เฮ้ยโอ้โหดูเจอขึ้นเลยนะ นะ เนี่ยเสร็จปุ๊บนะคะ รูดออกด้านข้างแล้วยกขึ้นค่ะ รูดออกด้านข้างแล้วยกขึ้นค่ะเนี่ย ยกบุญปากขึ้นไปเห็นไหมเนี่ย รูดออกด้านข้างแล้วยกขึ้นแล้วคาไว้อย่างเงี้ย หน้าตาตลกหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะเรานวดของเราเองเนาะเนี่ย เนี่ย รีดแล้วก็ยกมุมปากขึ้น อืม อืม อืมเวลารีดก็ลงน้ำหนักหน่อยนะจ๊ะ อืม ยกขึ้นนิดเดียวนิดเดียวนะแล้วกดไว้ อืม กดคาไว้เงี้ยเนี่ยรูดไป สิบครั้งยี่สิบครั้งก็ได้ เนี่ย อืม เนี่ยแค่นี้เอง เนี่ย นวดไป แล้วปากเราก็จะแบบดูอวบอิ่มขึ้นนะ เนี่ย แค่นี้เองอ่ะแล้วละใครจะวนใหม่ก็วนก็กลับไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยวนกลับไปสองสามเซตนะคะมีเวลาว่างเยอะก็นวดสักสองเซตแบบเมื่อกี้สักสองสามเซตเนี่ย วันเว้นวันก็ได้ นะคะ เนี่ยใครอยากได้เนื้อปากวนก็รูดรูดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเนื้อมันก็จะมากองที่ปากนี่แหละเนี่ย แต่ต้องทำบ่อยๆทำต่อเนื่องนะ ประเด็นคือต้องทำต่อเนื่องนะไม่ใช่แบบทำวันเดียวแล้วก็จบกันไม่ใช่นะคะ อืมมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะต้องทำแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น นะนั่นแหละแล้วก็อย่าลืมสุดท้ายปุ๊บยกขึ้นอย่างนี้ รูดแล้วยกปากขึ้นนะ นี่ประมาณนี้ แล้วถ้าใครมีร่องน้ำหมากร่องอะไรเงี้ยอยากจะแบบยกอยากจะให้ร่องน้ำหมากมันน้อยลงยกแก้มขึ้นอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ ตอนจบเออแถมให้ก็ได้ พอยกริมฝีปากนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะตอนจบปุ๊บนะเราอยากให้แก้มมันยกแบบแล้วก็รีด น้ำเลือดน้ำเหลืองอะไรที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วไปทิ้งนะก็นวดนี้เสร็จปุ๊บก็รูดไปที่ ยกแบบสมมุติเรายกหน้าอย่างนี้ไปเสร็จแล้วใช่ไหม นี่นะ จบแล้วนะ ทาครีมทาน้ำมันอย่าให้มือแห้งนะ แล้วปาดเนี่ยปาดยกแก้มไปสี่สิบห้าองศาเนี่ยปาดตั้งแต่ปากไปเลยนะ ขึ้นไป ปาดตั้งแต่ปากเลยนะขึ้นไปเนี่ย หกรอบก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยแค่นี้แล้วกดไว้อะกดคาไว้นิดนึง น้ำเลือดน้ำเหลืองจะได้ไม่ย้อนกลับมานะขาวนิดนึงแต่ลูดไปให้สุดสุดสุดไรหูเลยนะไอ้ไม่ใช่สุดไรหูสุดติ่งหูเนี่ยสุดหน้าหูหูเราเนี่ยลูดไปเลยนะ ลูดไปหลังใบหูเนี่ยลูดไปลูดไปเลยสุดหูเราเลย นะข้างนี้ก็เหมือนกัน เนี่ยไหนๆก็ยกปากแล้วใช่ไหมยกไปสุดยกเนี่ยยกหน้าแก้มยกแก้มไปด้วยเลยเนี่ย หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยลูดไปให้สุดเนี่ย สุดกระไอเนี่ยสุดกรอบหน้าเราอะอ่ะแล้วกดค้าไว้ตั้งนิดนึงแล้วก็เออน้ำเลือดน้ำเหลืองเนี่ยย้อนกลับมานะ เนี่ย ลูดไป แล้วก็อ่ะตบบล็อกบล็อกหน้าตบแบบตบหน้าเราอะนิดนึงแบบเนี้ยเนี่ยเหมือนทำแบบเนี้ย บล็อกบล็อก บล็อกน้ำเลือดน้ำเหลืองเรานิดนึงว่าไม่ให้มันไหลย้อนกลับมานะเนี่ย แค่นี้เองเสร็จ อ่ะลองทำกันดูนะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหมทุ่มเทนะตุ้มหูหลุด นั่นแหละ นะแล้วเห็นผลยังไงมาบอกกันบ้าง นะเดี๋ยวยังไงก็ประมาณนี้แหละเราก็มาบอกทริคให้แค่นี้นะจ๊ะหาตุ้ม <laughs> หาแป้นไม่เจอละ อ่ะคราวหน้าเจอกันวันนี้ไปก่อน นะจ๊ะหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะลองทำกันดูนะจะได้มีปากสวยๆกันทุกคนเลยนะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ